การมีลูกไม่ใช่เรื่องง่าย เบรกงานปั๊มลูกมาแน่ปีนี้เรือนหอ นุ่น-หลุยส์ กดดันมีลูกไม่ง่ายได้สามีหล่อใครก็อิจฉา เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและนักร้องที่คบกันมา 10 ปีแล้วนะครับผ่านทุกช่วงเวลามาด้วยกันสำหรับหลุย นุ่นตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมแล้วที่จะสร้างความสมบูรณ์แบบทางครอบครัวล่าสุด ทั้งคู่เปิดใจประกาศข่าวดีฝากไข่หลุยคุยกับนุ่นไม่อยากให้รอให้มันเป็นปัญหาถามว่าโอกาสที่จะมีลูกแบบปกติมีแต่เราเป็นห่วงเรื่องของเด็กเกิดมาเลยเลือกเอาชัวร์ดีกว่าสำหรับนุ่นแล้ว เราทั้งคู่ไปตรวจเรื่องสุขภาพนุ่นเองที่มีปัญหาส่วนตัวหลุยบอกเลยว่าสเปิร์มยังดีน้ำเชื้อแข็งแรงส่วนตัว นุ่นแล้วเตรียมหลังจากนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอดูแลในเร อื่นของมดลูกและปรึกษาคุณหมออยู่ตลอดก่อนหน้า ก็มีอารมณ์ดาวในเรื่องของฮอร์โมนบ้างแต่เราสองคนก็คุยกันตลอด ตอนนี้ก็ได้ฝากไข่ไว้หลายใบแต่ขอเอาชัวร์ๆดีกว่าที่วางแผนมีลูกปีมังกร ก็เพราะเรื่องมูส่วนตัวนุ่นไม่ค่อยเชื่อเท่าไรถ้ามีปีนี้ก็คงไม่ทันอยู่ดี ส่วนจะมีกี่คนนั้นไม่ซีเรียสขอให้มีก่อน